สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญมณีพร เชาว์สวัสดิ์จากโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ค่ะ ขอนำเสนอนวัตกรรมเรื่อง พัฒนาทักษะทางภาษาสร้างจินตนาการผ่านงานโฆษณา สู่การพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ โดยนวัตกรรมเรื่องนี้นะคะ มีเป้าหมายสำคัญเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทยให้สูงขึ้นค่ะ และพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียน พัฒนาทักษะทางภาษาทั้ง 4 ด้านของผู้เรียนทางด้านการฟังพูดอ่านเขียน เพื่อใช้ในการสื่อสาร ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างสารสนเทศและสื่อออกไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้คนในวงกว้าง ในฐานะการเป็นผู้บริโภคและผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ โดยดิฉันได้พัฒนานวัตกรรมเรื่องนี้ขึ้นนะคะ ตามหลักกระบวนการของวงจรเดมมิงค่ะ ออกแบบการเรียนรู้ภายใต้คอนเซปต์เรียนเล่นเป็นงานนะคะ โดยที่ คอนเซปต์นี้นะคะก็จะเป็นแนวคิดเพื่อที่จะพัฒนามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ ได้เรียนรู้ และฝึกทักษะผ่านการเล่นเกมและทำกิจกรรมนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นคิดเป็นทำเป็น เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญกระทั่งสามารถผลิตงานได้ตรงตามเป้าหมาย และต่อยอดความรู้นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันพัฒนาสู่งานอาชีพในอนาคตนะคะ ขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้นะคะ จะใช้ 5 Step ซึ่งอยู่ในทศวรรษที่ 21 นะคะ มาจัดการเรียนรู้ผสานกับการใช้เทคนิค CBL คิดสร้างสรรค์เป็นฐานนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ผลิตงานสร้างสรรค์ออกมานะคะ ขั้นระบุคำถามนะคะ ก็จะใช้เทคนิคของการสร้างความสนใจค่ะ โดยผู้เรียนก็จะได้เล่นเกมจากโปรแกรม PowerPoint นะคะ เป็นเกมเปิดแผ่นป้าย 20 คำถามทายภาพ และตั้งประเด็นถามจากสื่อในสังคมปัจจุบันนะคะ ขั้นของการแสวงหาคำตอบค่ะ จะใช้เทคนิค Self Study และเทคนิคคำถามนะคะ ผู้เรียนก็จะได้ศึกษาความรู้นะคะ จาก Google Site ซึ่งเป็นเว็บที่คุณครูได้นำบทเรียนไปลงไว้นะคะ และแชร์ความรู้กันผ่านทาง PowerPoint ออนไลน์ค่ะ มีกิจกรรมให้ได้ศึกษาวิเคราะห์โฆษณาในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ด้วยประเด็นคำถามพัฒนาการคิด 5W1H นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้แสวงหาคำตอบจากแหล่งสารสนเทศต่างๆ มาใช้ในการตอบคำถาม วิเคราะห์แก้ปัญหา ประเมินข้อเท็จจริง แล้วก็ประเมินค่าความน่าเชื่อถือของสื่อนะคะทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดการใช้วิจารณญาณขั้นสูงในการเป็นผู้บริโภคนะคะ ขั้นของการสร้างความรู้นะคะ จะใช้เทคนิค Game Based Learning ค่ะ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเกมและทำกิจกรรมนะคะโดยในขั้นนี้นะคะ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้เทคนิคการเขียนสโลแกน และก็ฝึกทักษะของการพูดนะคะ ผ่านการเล่นเกมนะคะ ในขั้นของการสร้างความรู้นี้จะเป็นการฝึกให้ผู้เรียนนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ใช้ภาษา สร้างสรรค์ภาษาวรรณศิลป์แล้วก็มีทักษะในการพูดโน้มน้าวใจและพูดประชาสัมพันธ์ค่ะ ในขั้นของการสื่อสารนะคะ จะใช้เทคนิคทีมโปรเจกต์นะคะ ผู้เรียนก็จะได้รวมกลุ่มกันนะคะจัดทำภาระงานรวบยอดนะคะ ก็คือการผลิตโครงการนะคะ ผลิตงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ บูรณาการกับ เศรษฐกิจพอเพียงในท้องถิ่นนะคะ ผู้เรียนก็จะจัดทำผลงานออกมาในรูปแบบของโปสเตอร์โฆษณาสินค้านะคะ แล้วก็จะมีแผ่นพับประชาสัมพันธ์ คลิปวิดีโอสร้างสรรค์นะคะ เป็นคลิปโฆษณาค่ะ ในขั้นของการตอบแทนสังคมนะคะ ผู้เรียนก็จะนำผลงานที่ได้รับการประเมินผลแล้วนะคะ แก้ไขปรับปรุงไปลงในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ซึ่งผลจากการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วก็พบว่าผู้เรียนสามารถต่อยอดความรู้นำไปผลิตงานประชาสัมพันธ์ เพื่อตอบแทนองค์กรได้นะคะ ทั้งกิจกรรม ที่เป็นการโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมภายในโรงเรียนบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะ โดยที่ผลจากการใช้นวัตกรรมในเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถสร้างเสริมผู้เรียนให้สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะการคิด มีทักษะทางภาษา มีทักษะการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 นะคะ กระบวนการเรียนการสอนสามารถเสริมสร้างผู้เรียนสู่การเป็นผู้บริโภคที่มีวิจารณญาณในการรู้เท่าทันสื่อ และสามารถเป็นผู้ผลิตที่มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมในยุค 21st century ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ